น่ะ
ใช่
นั่นน่ะเอาแบบใดไอ้นี่เดี๋ยวโลแลนบ่จะในทิทเมนต์ตั้งแต่นี้ไปเลยนี่แม่นเบิด
มันอยู่ซอกพู้นฉันเหลียวเห็นอยู่ อยู่พู้นสีเหลืองๆพู้นน่ะ
โอ้อันสีเหลืองๆอยู่พุ่น
เออสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาซื้อของใช้นะคะ มีเจ้าหน้าที่คนสวยดูแลด้วยนะคะ ครีมอาบน้ำอันใดบัดนี้
ที่มันนั่งกับต้นนานนั่นแหละเจ้าไหนนะคะ
ฮะ อันนี้จักบาทนี่ ปื๊ด แพงแท้
หนึ่งแถมหนึ่งเอายกกาแฟอยู่ใส่ลอยเก้าสิบห้าบาท
มันก็แพงแต่ใช้สบู่อยู่ไส
สบู่หยัง
เอาสบู่แทนน่ะเนาะฉันบ่เน้น
โอ้ย
ฉันเน้นประหยัด มันนี่มันก็เบิดเป็นหลายพันแล้วพู้นน่ะ
เสียวหานี่ละสบู่เสียวหยังนกแก้วสิ
ฮะ โอ๊ย
บ่สวงคนละ
บ่ส่วงให้ มีแต่แนวแพงแพงแท้จ้า เอฟ ซี อันนี้จักบาทนี่ หอมบ่นี่
นกแก้วนั่นน่ะ
นกแก้วตินี่
เนี่ยสามสิบแปดบาท
เอานกแก้วไปใช้กันนะ เอานกแก้วไปใช้กันเด้อจ้า เอา คือนี่แหม
เออนั่นน่ะหนึ่งแถมหนึ่ง
ห้าสิบเก้าบ่แม่นติ
เนี่ยสามสิบเก้า
เออ นกแก้ว ก็จะได้นกแก้ว ก็น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาถูพื้น น้ำยาบ้วนปาก อันนี้ก็แชมพูค่ะ ไปเอาทิทเมนต์มาม่านะคะ ไฮเตอร์ผงซักผ้าไป ไปเอา เออ เจ้าจะดูแลฉันเลย
บ่สวงให้มาพวกคนนี่เนาะบ่สวง
<laughs> ห่วยเจ้าต้องย้ายมาดูแลฉันเด้
บ่สวงบ่สวงว่ามันก็ไหนส่ง
<laughs> เจ้ามาร้านใหญ่ร้านโตกระดอกกระแดเนาะ
เอาไปอันน่ะเจ้าอันไหน
อ๋อ โพโลแลนด์ค่ะ เอฟ ซี ไอ้ผมเสียผมเอย สำหรับผมทำสี เอาทำสีก็ทำสี อืม อันไหนอีกเป็นแชมพูแชมหยังเด้ ได้แล้ว แชมพู อันนี้แชมพู อันใดมันอ่อน มันอ่อนโยนยาย อันนี้อ่อนโยนบ่
สีฟ้า
หมาฉันเฮ็ดได้บ่นี่
ยังออกได้
ฉันสิอาบให้หมาฉันนำไง สีฟ้าติ จักบาทนี่
ราคามันอยู่ใต้เชียวนั่นเลยค่ะ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบห้าบาท
ห้าบาท เด็กน้อยสุเสียได้แชมพูอันนี้แล้วบัดนี้ แชมพูอันนี้มันสิหอมกว่ากันเดะเนาะนี่เนาะ สีชมพูไหม เอาแชมพูคนไปอาบน้ำให้หมาแล้ว นี่ล่ะ เอามันปานนั้นล่ะ มันจั่งเลิศ เอาแชมพูคนไปอาบน้ำให้หมาไปเลยค่ะ ฉันสิเป็นลมยายเอาทิชชู่ก่อน เอาทิชชู่แข็งๆมีไหม เอาไปเก็บอื้อเด็กน้อยค่ะ จ้าอีกแล้ววันนี้ แปดสิบเก้าบาท ไม่มีแต่แนว ไม่คือมีแต่ของแพงๆนะ ปกติหนูก็ซื้อกระจุกกระจิกนะคะ แต่มาดูแล้วทำไมของมันแพงแพง เอฟ ซี หนูก็ยังไงก็ต้องได้ซื้อละ เอ้า อืม ที่ซอกทิชชู่ไว้ถ้าเมี้ยนขี้เมี้ยนเหี่ยวเด็กน้อย
โทรไป
ครบแล้วยาย แชมพูมันกลิ่นอ่อนๆเด้เนาะ
แมน
ไป
บ่เต็มรถมันบ่ใช่เด้นี่
ว้ายบ่เต็มรถราคามันก็เต็มรถแล้วหญิง
ที่สู้เอา
โซนอาหารโซนอาเหินเด้
บ่มีดอก
ครีมรองพอกรองพื้น
นี่ล่ะ
ขายซุอย่างอะรถร้านนี่ใส่ครีมรองพื้นอยู่ไสครีมรองพื้นบ่มีเนาะ
เอา บ่มี
จะพาฉันไปเบิ่งโซนอาหารแต่อาหารไทย
อาหารมีแต่ขนมกับมาม่าล่ะคุณนายเกี่ยวหยัง
ไปเราไปเบิ่งกันเลยได้หลายแล้วจ้าทีนี้ก็เบิดสองสามพันแล้วเดะนี่
บ่ได้เฮ็ดเวียกแท้มื้อนี้
บ่บ่ต้องเฮ็ดแล้วแล้วเอานมไปแหน่
บ่เฮ็ดบ่ได้ เอานมเอานมลอกกาแฟ
บ่กินกาแฟยายจะมีโปรตีนบ่ยายโปรตีนมีไหมอุ๊ยขนมนั่นน่าอร่อย
เจ้าหยังกูกูกูบ่สวงเนาะ
ไปไปเช็กบิลซะพอแล้ว
พ่อไป
<laughs> พอแล้ว
ขนมบ่เอาอีก
ขนมอยู่ด้านหน้าฉันเห็นอยู่อันนี้มันเป็นเอ่ออันนั้นไป
นี่นี่เอาเป็นแพ็คนี่แม่เป็นยังอยู่ข้างหน้าแม่นี่แม่เป็นแพ็คแม่
ฮะ มีฮ้อนช็อกโกแลตโอ้นี่ดิมีฮ้อนช็อกอันลูกอมช็อกโกแลตบ่เวลาเพิ่นเอาไปเฮ็ดงานกฐินแหมแบบ
บ่มีมีแต่
อันนั้น
นี่ล่ะเม่นทอด
ถุงอ๋ออยู่นี่ก็ขายถุงติตาดาวแพงบ่อยู่นี่
เมียน เบิ่งที่ล่ะใส่ตาดาวมีเด้อตาดาวอยู่
โอ้นี่บ่มีไปเอาส่ำนั้นล่ะอันนี้คือจะแซ่บแท้เอื้อยจักบาทนี่
สามสิบเก้าบาทมันลดราคา
ติ
เมียน
อันใดแซ่บสูเอ้า
นี่บาร์บีคิว
โอ๊ยบ่เอาไป
อันนี้ original
อืมออกเลยก็ออกไปพอแล้ว
โอ้ย
บ่ไหวแล้วสิเป็นลม สิเป็นลมกับรายจ่าย
ไก่มาส่งเคซี่ให้กูดูไก่
เออไปเอาไปส่งมามาดูแลเด้อผู้ชาย
เดี๋ยวนะเขาถอดเสียลงไปเลยค่ะ
อ้ายผู้ชายชายคือเลิศเถอะยาย
ช่วงหนาก็มีพอใจมากมากมาก
บ่ผู้ชายหลายๆจับข่มขืนก็ได้
หาบ่มีหมองคมขืนหรอกที่นี่
ข่มใส่ก็ได้ดอก
ของ ของเฮ็ดเวียกอยู่
เอากะลังบังไว้ก็ได้
โอ้ยเนาะบ่ทวง
ปากกระป๋อง
มาเอามันหนีจากกูบ่ได้เวียกเอามันไป
<laughs> เฮ็ดไปหาเฮ็ดเวียก
เอามันไปกูจะเฮ็ดเวียก
มันสิมาใส่เอื้อยซะได้จั่งใดไปเลย
นั่นมึงมึงมึงมันแล้วแล้วมันปวดโอ้ย
ดูนะคะมาดูว่ากี่บาทนะคะหนูเอามาม่าไปกักตุนไว้นะโอ้ยจะเสียซื้อๆอย่างไรแต่ยายจะซ้ำนี่ฉันก็เข้าอ่อนแล้วคุณน่ะ
ไม่เอิ้นผู้ชายมาส่งของให้ไหมค่ะผู้ชายมันบ่เอา
ยา น้ำยาถูพื้นน้ำยาบ้วนปาก
เอาโมโลเนาะ เออ เอิ้นมากายไหมมัน
มาเด้อมาถือผืนเด้อทำไมถึงใช้สีนี้ค่ะใช้เบาๆซอฟๆนะคะอันละสิบบาทน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ยี่สิบอุ้ยจะถุงกว่าสิบถุง
สิบถุง
สองสี่ แปด สิบ
อันนี้คือซื้อไปใช้เองนะคะทุกท่าน
เราไม่ได้ออกกล้อง
ซื้อมาม่าไป
เบิ่งมามาก็เอาอันเดียว
โอ้ยมันเป็นแป้งไม่หญิง ฉันสิอ้วน
เรื่องผงซักผ้ามันลูกบอกเอาเบียร์น้ำมันก็บ่เอา
บ่ค่อยใส่แบบน้ำฉัน ฉันรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าเวลาฉันเทลงจากๆฉันรู้สึกว่าฉันเลิศ
มันบ่แซ่บ
เออ มันบ่ฉันรู้สึกแซ่บกว่ากันแม่จะเข้าใจบ่
อย่าอยู่มันเริ่มขุมหุม มันบ่แซ่บเห็นมันก็ได้ ถ้าได้พอสองพันพันสี่
ว้ายพอแล้วฉันจะจะว่าฉันสิไปซื้ออีหยังอีกเจ้าว่าคิดเบิ่งว่าแค่อยู่นี่ฉันบ่ได้เมียบ้านดิฉันสิไปต่อ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ก็น้องเคซี่ก็ได้แค่เจ็ดนาทีเองเหรอ อ่ะหาอันอื่นอีกก่อนว่าให้ได้เพราะแปดนาทีอยู่ เอายังหลับอันนี้ อ่ะเอานี่จะห่อกัน กินน้ำกินน้ำทาง อ่ะ ทั้งหมดก็ผนึกทั้งหมดนะคะ ของใช้ร้านแรกนะคะ เท่าไหร่นะ อ่ารถรถเก๋งสีแดงๆค่ะ เอาไว้ท้ายรถเลยนะคะ
หนึ่งพันสี่ร้อยหก
หนึ่งพันสี่ร้อยเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบบาท
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบบาทมีส่วนลดบอ เปิดดากเป็นบอ โอเคนะคะ ก็จะจ่ายตังค์แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนะคะ ของใช้ร้านแรกนะคะหนึ่งพันสี่ร้อยเท่าไหร่นะ แปดสิบหกบาทนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ แล้วหนูจะไปบางลำพูอีกไปซื้อไม้ถูพื้นอีกนะคะ ตั้งงบไว้วันนี้ก็ของใช้ก็จะประมาณห้าพัน รถขั้นสีแดงเอาย่าจะคือว่าจะคือดูแลฉันเลิศแต่อุ้ยเลิศนะคะ โอเคค่ะ เอฟ ซี นะคะ นี่เอา แปดนาทีแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะแปดนาทีแล้วจ้าห้าสี่อ่ะเปิดมองดำๆมันนะยาย โอเคปลดไป thank you แปดนาทีแล้วค่ะ บ๊ายบาย เอฟ ซี.